สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas ค่ะ คราวนี้ก็เป็นเวลาเช้าตรู่เลยนะคะ แม่นะคะก็ตื่นมาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแต่งตัวนะคะ เพื่อที่แม่จะปลุกน้อง วันนี้นะคะ น้องมีทำกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะ แม่ก็ต้องตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่น้องมีกิจกรรมอะแม่พาน้องไปแต่งที่ร้าน ไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ แล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะ วันนี้แม่เลยก็จะแต่งให้น้องเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้ากัน มาดูค่ะว่าจะแต่งแล้วสวยแค่ไหนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะลงมือแต่งหน้ากันแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ ไหนดูสิคะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ต่อไปทำผมก่อนนะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังไปส่งน้องแล้วค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมเอ่
สวยค่ะ
ย โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ
ก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ